น้องนิ่มน้องนิ่มน้องนิ่มระหว่างเคส Monchhichi ใสกับเคส Monchhichi สีแดงน้องนิ่มเลือกอะไร
เอาสีใสเอาสีใสเพราะว่ามันเห็นสีเครื่องด้วย
เออน้องแป้งหวานถ้า Monchhichi ใสหรือ Monchhichi แดง
แดงแดงแดงพี่ไอแดงสวยกว่าได้ชามด้วย
เออเอาไปใส่ข้าว
เออตามเข้าหมา
เอ๊ะเคส Monchhichi iPhone สีใสหรือสีแดง
เลือกแกได้ปะเลือกแกได้ปะ
ไป เอาดีๆเอาดี
อืมก็สีแดงละกันสีแดงแรงฤทธิ์
อ่าฮะ
เพราะว่ามันได้ชามที่เป็น limited ด้วย มันไม่มีที่ไหนเลยนะ มันจะได้แค่เฉพาะอันเนี้ยเท่านั้น
อืมโอเคโบสีแดง น้องเตยน้องเตยน้องเตย Monchhichi เคสใสหรือเคสแดง
เอาเคสที่ได้ Griptok อ่ะ
Griptok ทำไมอ่ะชอบใช้ Griptok
ใช่
จะได้เวลาพิมพ์ล่ายาว เอ สี่ จะได้พิมพ์ง่ายๆดี <laughs> และทุกคนเลยครับจะเลือกเคส Monchhichi ใสหรือ Monchhichi แดง ซึ่งถ้าเลือกได้แล้วนาฬิกาติดดิวปักไว้ให้แล้วนะครับผมกดได้นาฬิกามีกับ iPhone หลายรุ่นเลยนะซัมซุงก็มีกดเลย